ปราศจากสัญญา
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่เมย์จะพาขึ้นไปชมบนภูเขาทองนะคะ ตามมาเลยค่ะ เจอเด็กน้อยน่ารักจังเลย แต่ไม่ใช่คู่แฝดนะคะ เกิดหัวปีท้ายปีค่ะ เจอกันที่วัดสระเกตหรือว่าวัดภูเขาทองนี่ค่ะ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอวังก็มี
มีน้ำตกด้วยนะคะ
ด้วยประการ
บรรยากาศสวยมากเลย
อย่างที่เคยมาแล้วมี ชีวิตอยู่ ให้ท่านมีความสุขกันมากๆแต่ส่งกุศลให้กว้างออกไป
Golden Mountain Thailand
ยัง ผู้ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของตน
สวยมาก
ตลอดถึงเทวดาอารักษ์เป็นวันสำคัญ อย่างยิ่งสำหรับชีวิตของท่านทั้งหลาย
ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีระฆัง
แต่ว่าไม่ลืมเลย
อีกกันอีกนะคะ
ความไม่ประมาท ไม่ว่าอะไรก็ตาม
ค่ะตามมาค่ะ
พระองค์ตรัสบอก อย่าลืมคนดี
ตามมาเลยค่ะ
Do not take off your shoes.
อย่าลืมความดี ไม่สมบูรณ์เสมอ
เข้าด้านในไม่ต้องถอดรอง
คนที่มีความดี
Do not take off your shoes.
เข้าด้านในไม่ต้องถอดรองเท้า ระวังรองเท้าหาย
รอบเจดีย์ถวายผ้าไตรกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หมูงามเลยลูก
Thailand Golden Mountain สวยมาก บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มๆ แดดไม่ร้อนจัดนะคะ วันนี้มาทำบุญแต่เช้าเลยค่ะ Thailand Golden Mountain ค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกรอบหน้านะคะ